สวัสดีค่ะครูอ้อขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะครูอ้อชื่อคุณครูเพียงจันทร์ โพธิ์สังข์ คลิปนี้เป็นคลิปสื่อประกอบการเรียนการสอน วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการอ่านคำรู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 1 น้ำใส สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 1 น้ำใส เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ
รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เล้า ราด ปีก ยิ้ม มอง ป้าย รูป แคร่ ถ้วย พึบพับ สีแดง สีเขียว หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ
นักเรียนคะ อย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนคำ รู้จักคำนำเรื่องในบทเรียนบทที่1 เรื่องน้ำใส นักเรียนอ่านกันบ่อยๆ จะได้อ่านคล่อง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ